สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม วันนี้เราก็มาที่เมืองกาญนะครับผม มาไหว้ องค์นาคราชปู่นิลกาฬและ และ องค์ย่ากัลยา วดี นาคีเทวีครับผม ครับผมก็ มาสักการะบูชา วันนี้นำโดยออมแอม
นาคีเทวี เววังสะวิเวนาคะ วังสะวิเวพุทธะเปิดธรรมเปิดธรรมะเปิดสังฆะเปิดขอพลังบารมีพญานิลกาฬนาคราช และแม่ย่ากัญญาวดีนาคีเทวี ได้โปรดเปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจวาสนาเปิดการเปิดงานให้เจริญรุ่งเรืองอย่าติดอย่าขัดด้วยอำนาจบารมีพญานิลกาฬนาคราช และแม่ย่า กัญญาวดีนาคีเทวี ได้โปรดจงบันดาลให้สำเร็จ ด้วยนะโมพุทธายะมะอะอุจงสำเร็จ เอาไปไว้ไหนคะ
ไว้นี่ ไว้นี่ เนี่ย นี่ครับ สาธุขอให้
หนูจะล้วงไห
ที่หมายว่าขอไปขอสำเร็จครับ
ปามดถ่ายให้หนูหน่อย
อ่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง น้ำปลามัน เอาโศกเอาหลาบฝากพี่น้อง เอฟ ซี กันค่ะ ล้วงตัวไหนก็ได้เหรอคะ
เอาเลยเดี๋ยว
เอาไหเล็กหรือไหใหญ่ดี เอาไหนี้
อ๋ออันนี้วิดีโอเหรอ
เอาไหนี้ก็แล้วกัน
อ่าเข้าไปดูของน้องออมแอมแล้วก็อย่าลืมมาลืมดูของป๋ามดด้วยนะ
ขอโชคขอลาภค่ะ
ขอโชคขอลาภครับผม
องค์ปู่นิลกาฬแม่ย่ากัญญาวดี
ครับ
ลูกหลานขอโชคขอลาภ อันนี้เอาสามตัวก่อนนะคะ
สาม
สาม
สาม แล้วก็
สามเจ็ดแปด อีกแล้ว
สามเจ็ดแปดครับผม
อันนี้เลขสามตัวก่อนนะคะ สามเจ็ดแปด
สองตัว
ต่อไปสองตัวค่ะ
ค่ะ
เลขท้ายสองตัว ศูนย์
ศูนย์ครับ
แน่คือมาสามห้าบัดนี้
ฮะ
ศูนย์สามห้า ทำไมมันได้สามตัวทั้งสองอะ
เอาใหม่ยกเลิกไปอันนี้เอาใหม่
เอาใหม่เอายกเลิกยกเลิก
ยกเลิกไป ไม่ ก็ยกเลิกหมดเลย
เอาใหม่นะคะ
เออใหม่เลยค่ะสองตัวเอาใหม่ฉลาก
สองตัวเอาใหม่
ไฟฟ้าดับ
ไฟฟ้าดับ
เออเอาใหม่ต่อ
เอาใหม่ด้วยค่ะ
ครับผมมาทีเดียวเลยเปี้ยงอะไรคะ ไม่ชัดเอาใหม่
สองหนึ่ง
อ่าสองหนึ่งนะครับผม ชัดเจนนะฮะอันนี้ไฟฟ้าติดแล้วครับเลข
สองหนึ่ง
สองตัวนะครับสองหนึ่งแล้วก็สามเจ็ดแปดนะครับผม
สองหนึ่งกับสามเจ็ดแปด
ครับผม โอเค อ่าผมจับสองตัวแล้วกันผมจับของป๋ามดนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <laughs> เอาละครับผมของผมนะครับเฮงๆรวยๆนะครับปั๊บ เลขเก้านะครับผม เนี่ยเลขเก้าเลขเก้าเลขหกเลขเก้านะฮะอันนี้ขีดล่างเลขเก้านะครับของป๋ามด แล้วก็ อ่าขอให้ออกตรงๆนะครับป๋ามดจะได้ดังสักที ปุ๊บ เก้าสี่ครับผม
เออเก้าสี่เอา
ของป๋ามดเก้าสี่
ของหนูสามเจ็ดแปดกับสองหนึ่งปลามดเก้าสี่
นะครับ โอเคครับ ครับผม อ่ะต่ออีก
เขาจับยังไงคะ
ใช้ตลอดเลย
หนูจะเสี่ยงเซียมซี แล้วเราไปอ่านอยู่ไหนอะคะเซียม
อ่าเดี๋ยวเสี่ยงไปก่อนครับคุณ อ่าละไมแสงทอง ลงแล้วอ่าพอเนี่ย เอาใหม่ เวลาเขย่าดูด้วยว่าจะร่วงอ่ะจะได้ไม่ต้องเขย่าหลายครั้ง <laughs> อยากเอาละครับใกล้แล้วครับผมอ่าออกมาแล้วออกมาแล้วครับอันนี้ครับผม โอเคครับ เลขอะไรครับ
มันไม่ชัดสักอันเลยอ่ะ
ไหนดูดิแม่เลขอะไรนะเลขอะไร มาเดี๋ยวผมดูเองมา
สี่ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวดูเองอ่ะจับก่อนจับก่อน
โอ้ยมันลบเบิร์ดเหรอตัวนั้น
จะไม่ไม่ไม่อันนี้
มันลบเบิร์ดเหรอตัวนั้น
อันนี้ไม่เขย่าใหม่อันนี้ไม่รู้เรื่อง
มันไม่ชัดสักอันเลยค่ะน่ะ
เอาไม่ชัดก็เอาทำดีแล้วไม่ต้องแล้วก็ได้ หรือจะเสี่ยงก็ได้
มันไม่เห็นเลยค่ะ
ใช้เอาเลขจับมาเลยอันนึงอ่ะ อ่ะจับมาเลยอันนึงอ่ะ เอามา
ก็ไม่มีอีก ไม่เห็นสักอัน
อ่าไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงแล้วไปโอเคครับผมไป
ไม่เห็นเสียงแล้วค่ะ มัน
อ่า
มันบ่เห็นค่ะพี่น้อง
ครับผม
เอาแต่ล่วงไห้อะค่ะให้โชคให้ลาภนี่นะคะขออนุญาต
ครับผม สาธุ สาธุ บุญบารมีที่ทำไปขอให้ได้รับกับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม นี่ครับอันนี้คือชัดเจนมากเลยครับผม องค์พญานาคราชนินการนะครับผมอันนี้ก็องค์ย่ากัลยาวดีนาคีเทวีใครสาธุใครขออะไรก็ขอให้สำเร็จผลนะครับผม ครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม เอาชัดๆครับผม เดี๋ยวบรรยากาศทั่วไปให้ อืมถ่ายเจ้านายนะ นี่ครับเจ้านายเหือตกแล้วครับ สู่สายใยครับเจ้านายผมครับผม อันนี้คุณแม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผม จับพญานาคเช่าพญานาคมาสองหมื่นเอ่อสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม
สองหมื่นเก้า บูชา
ขนลุกตลอดเลยครับผม พญานาค พญานาค ปูนินการนาคราชครับ ปู่นิลกาฬนาคราชเช่า สองพันกว่าบาทครับผม นี่บรรยากาศครับผม บรรยากาศทั่วไปฮะอีกสักคลิปนะฮะวันนี้ ถ่ายฮะถ้าใครมีเรื่องทุกข์ร้อนใจก็เข้ามาขอนะครับ ขอปู่ องค์พญานาคราชนิลกาฬครับผม แล้วก็องค์ย่ากัลยา วดีนาคี เทวีนะครับผมนี่ครับ สุดยอดครับผม สักการะบูชา บรรยากาศทั่วไปฮะเข้ามาดูครับผม อันนี้
พญา
โอเคครับ บรรยากาศครับผมทั่วไปฮะ อ่ะ เอาแมม เอาแมม โอเคครับนางเอกสาวสวย
เราก็จะไปสถานที่อีกนะคะ ป๋ามด
เราก็ถ่ายเวียนกันเนี่ยสองคนเนี่ย
<chuckles>
แต่ของพี่มันจะ
แล้วหนูถามหน่อย เอฟ ซี เขาจะเบื่อเขาบ่นี่ ทายกันเอง
ไม่เบื่อหรอก เพราะไม่เบื่อหรอกเพราะว่า
อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ
เออไม่ต้องไม่ต้องเบื่อแล้วเบื่อได้เบื่ออ๋อมแอมอย่าเบื่อป๋ามดแล้วกัน
อย่าเบื่อป๋ามด <chuckles> ป๋ามดยิ้มได้แล้วเนี่ย
<laughs> ป๋ามดนะเบื่อได้
ป๋ามดยิ้มได้แล้วเนี่ย
อ่า ไม่ยิ้มได้เพราะว่า เพราะว่าเออคนดูประมาณขึ้นมาอีกอีกประมาณสองร้อยคนเป็นสี่ร้อยสุดยอด
สองร้อย <chuckles>
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับติดตามป๋ามดครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ติดตามน้องออมแอม เอ่อนะเอ่อน้องออมแอมนะชื่อเล่นนะชื่อจริงละไมแสงทองชื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะฮะ
ชื่ออี
ชื่อนี้ไม่มีใครเหมือนแล้วก็เลียนแบบไม่ได้เป็นชื่อที่น่ารักและเป็นสิริมงคลกับน้องออมแอมนะ
ไม่มีใคร ครับ
ชอบไหมจ๊ะ
ก็คือแบบรุ่นหนูไม่มีใครชื่อโบราณขนาดนี้อีกแล้ว
ใช่เพราะว่า
ผู้เฒ่าหน่อยค่ะ
อ่าไม่ใช่เท่าหรอกตัวจริงไม่ใช่ชื่อละไมแต่ตัวจริงงามแท้แน่นอน
เป็นผู้เฒ่าหน่อย ก็ละไมก็ละมุนละไมไงคะ
เออ
สวยงามน่ารักอ่อนโยนเรียบร้อยสมชื่อนะคะ
โอเค ครับผมแต่ฝีปากเป็นอาวุธเหมือนกันครับบางครั้งก็ทิ่มแทงหัวใจคนได้หลายคนนะครับคน
<chuckles> <chuckles>
คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม
โดยเฉพาะที่แทงป๋ามดใช่ไหม
<laughs> โอ้ยปากมดทิ่มเหอะไม่เป็นไร
ป๋ามดไปถ่ายพี่สู่เลยเร็วๆนุ่นนุ่นนุ่น
พอแล้วจบแล้วจบคลิปแล้วโอเคนะ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับติดตามป๋ามดครับ
ให้ทุกท่านสุขสมหวังนำกันเด้อค่ะ